ตด้งสาทุชนมธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ให้โปรดตั้งใจรับฟังในกายานุสติกายะตานุสติกรมฐานคำว่ากายะตานุสติกรรมฐานนี้แปลว่านึกถึงกายเป็นอารมณ์เมื่อการเนึกถึงกายนี้ความจริงองค์สมเด็จรตสัมมาสัมพุทธเจ้า สรงแนะนาให้นึกถึงอาการัองสามิบสองระการได้าก่ผมขนเล็บปันหนังเนื้อเป็นต้นแต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพิจารณากันตามนั้นจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเกลงนว่าจะช้าเกินไปตองนี้เพ่ออะไรก็พพูว่าอาการสามสิบสองมีอะไรบ้าง มีผมมีขนมีเล็บมีฟันหนึ่งมีหนังมีเนื้อมีกระดูกมีตับมีไตมีไส้มีปอดแตหารใหม่หันเก่าจะรัปัสสาวะถ้าเรานั่งไล่เบี้ยกันแบบนั้นผลจะเกิดน้อยเต็มทีตอนนี้เพออะไรเพราเวลาที่จะนั่งไล่กันมันยากมันเสียเวลาเปล่าเราก็รวบรัด เอาตามคำแนะนำขาขงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ทรงแนะนำบอกว่าร่างกายนี้มันสกปรกมันมีสภาพไม่สะอาดลองนั่งนึกดูที่บรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ความจริงสิ่งที่เราสนใจไม่มีอะไรเกินไปกว่าร่างกาย ร่างกายเป็นสิ่งทร,รักมากมรักกว่าทุกอย่างเครื่องประดับในบ้านทั้งหมดที่เราคิดว่าสวยแต่เราก็รักไม่เท่าร่างกายของเรา <c oughs> ผิวจะขาวผิวจะดำผิวจะเหลืองผิวจะเขียวยังไงก็ตามเราก็ยังปลนเปลือนร่างกายของเรายิ่งกว่าปลนเปล้อนสรรพวัตถุทั้งหลายเหล่าอื่น เป็นอันว่าร่างกายเป็นที่รักเขารักร่างกายเขาเรามากที่รักก็คงคิดว่ามันจะดีแล้วนี่นอกจะร่างกายเขาเรานี้แล้วก็ย่องไปรักร่างกายเข,ขงบาคคลอื่นเขาเราอีกความรักในร่างกายเขาบุงคลอื่นนี่เป็นพิษเป็นภัยมากบางทีถึงรับฆ่ากันตายก็มีบางทีถึงแมแต่กับความสามาคัคคีซึ่งกันและกันก็มี ได้ความนักรักอย่างปกติมีขึ้นไม่เป็นพิษเป็นภยัยถ้ามีความรักปรรถนาในร่างกายึ้นมีขึ้นมาเมื่อไรเมื่อนั้นแหละบรรดาท่านพุทธบริสัททั้งหลายพิษภัยใหญ่มันปรากฏทันทีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าอยากเจะได้กายเขาบอกคนอื่นมาประคับประคองทั้งก็เพราะว่าเราคิดว่ามันสวยนี่ ของสวยเราก็ชอบดีไม่ดีบางทีผิวเขาไม่สวยสดทรงไม่ดีแต่ยิ้มดีๆเราก็ชอบบางคราวไม่ยิ้มแต่ว่าพูดเป็นที่ถูกใจเราก็ชอบและบางรายไม่อย่างนั้นแค่เขาให้กำลังอะไรสักนิดหน่อยเป็นของกำลังก็ชอบชอบถึงกับการหัวหลงไหลไฝ่ฝันทำลายความดีเขาตนเองก็มีมาก ที่เป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระาคาจ้ากล่าวว่าเพราะอาศัยความรู้ไม่จริงคำวา่ารู้ไม่จริงก็เพราะอะไรเพราะไอ้การสิ่งที่เราต้องการนะเราต้องการความมั่นคงเราต้องการส่งความทรงตัวเราต้องการคนสวยเราก็นึกว่าจะสวยตลอดกาลตลอด,ด,ลอดสมัย ความนคิดว่าคนจะแก่ลงไปร่างกายจะสุดโทรมลงไปไม่มีสำหรับเราในเวลานั้นความรู้สึกมันต้องเกยวการอย่างเดียวคิดว่าจะทรงอยู่ในสภาพนั้นตลอดเวลาในความดีความนิ่มนวลการเอาเข้าใจการอาวันล้อมในความอ่อนหวานในจริยาหรือวาจาคนดี อาการอย่างนี้เราก็คิดเีงนั่นแหละว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดการตลอดสมัยและความจริงเป็นยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราหาความจริงกันคนที่เวลาจะแต่งงานกันในบรรดาท่านพุทธบริษัทชอบจริงๆเลือกจริงๆคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่สวยคนนั้นก็ไม่ทีเป็นที่ไม่ชอบใจ เลือกแล้วเลยอกีกเลือกจงชอบใจผู้ครองทุกผู้ครองเที่ยวแก่แล้วทุกรายเนะความจริงเขาหนุ่มเขาสาวมาก่อนดีไม่ดีสวดทรงหน้าตาเขาอ,อาจจะน่ารักจริงว่าหน้าตาของเราสวดทรงของเราเป็นไหนไหนหรือคนที่เรารักเป็นไหนไหนแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาผ่านวัยจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้วก็นั่งมองดูทีเดีวยวว่ามันน่ารักตรงไหนบ้าง มีบ้างไหมว่ามีอะไรเป็นปัจจัยเป็นเครื่องน่ารักไม่มีเห็นเขามาไลเบือนหน้าหนีเมื่อน,นั้นนี่ก็เรามานั่งลองคิดดูว่าคนที่เราจะรักบ้างล่ะเขาจะเป็นอย่างนั้นไหม <c oughs> ดูตัวอย่างพระเรวัตที่อายุเพงเจ็ดปี เมื่อเวลาจะแต่งงานนี้ก็ปรากฏว่ายาติของเจ้าสาวมีอายุร้อยี่สิบปีมารถตำน้ำสังให้พรว่าขอเจ้าท้งสองจงครองกันให้มีความสุขอยู่กันจนแก่จนเท่าถือไม่เท้ายอดทองขอท่านเจ้าท้งสองยังมีความเจริญรุ่งเรืองคู่กันตลอดการตลอดสมัยพระวัดมองหน้าไป ถามว่าใครคนไหนเป็นญาติผู้ใหญ่ท่านบนนี้ที่เป็นคนมีอายุยืนมีความสุขทำต,ตระกูลให้ชุ่มชื่นเขาก็ชี้ไปที่คนแก่ผมหงอกฟันหลอฟันหลุดหมดหนังเหี่ยวหน้ายน่นหนังตกกระหลังคอมลงมาถ้ามองดูกันจริงๆก็เหมือนผีดิบเดินได้พระเรวัตเป็นเด็ก ยังไม่เป็นผู้ใหญ่แต่ถ้ว่ากำลังใจของพริวัติแม้จะเป็นเด็กอายุเพียงเจ็ดปีก็ยังใช้ปัญญาของตอนนี้ให้เป็นประโยชน์ที่องค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดให้คำแนะนำว่าจงใคร่ควรเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่าที่ไม่ยกกภาพระบารีมาก็ังจะขัดใจคนฟัง ฟังภาษาไทยกําลังสมถะวยภายอภาษาบาลีมาแย่ให้เขาอีกแล้ว <c oughs> เป็นอันว่ดองค์สมเด็จพระบัณฑิตแกว้วทรงแนะนํำบอกว่าจงไข้ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำมพระเรวัดเป็นเหล็กความจริงยังไม่พบพระพุทธเจ้ายังไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าเพราะแม่เป็นคนจีกกันแต่ก็ท่านก็มีปัญญาเช่นนี้เหมือนกันใคร่ครวญดู ว่านี่ริยาตผู้ใหญ่ที่ทุกคนทั้งหลายพากันให้การสนับสน,นุนว่าท่านเป็นคนดีมีบุญบารมีอายุร้อยี่สิบปีมีสภาพเหมือนกับผีตายซารกแล้วเมื่อผีเดบเดินได้ท่านก็ตัดสินใจถามชาวบ้านว่าต่อไปคู่ครองของฉันจะมีสภาพอย่างนี้ไหม มันดาญาติผู้ใหญ่ท่านก็บอกบอกว่าเป็นอย่างนี้ล,ลูกรักเพราะว่าถ้าอายุทั้งปานนี้ก็เป็นมาอย่างนี้เหมือนกันท่านก็ไม่คิดในใจว่าโอ๋หนอร่างกายของคนนี้มีสภาพเป็นอย่างนี้น่าไรหนอที่เขาคิดจะว่าเป็นความดีที่หวังจะครองกันให้มีความสุข ความสวยสดงดงามท่องคลายตัวไปทีละน้อยละน้อยก็อาศัยาการผ่านวัยเคลื่อนไปเวลาการผ่านไปเมื่อ,อไรเพียงเท่าใดก็ตามทีชีวิตนี้ก็สุดสทงมลงไปทุกวันไม่เอาเราเราขอเลิกกันอยาขอหนีการแต่งงานแต่งแล้วก็แล้วกันไปเราไม่อยู่เป็นคู่ครองสิก็หมดเรื่องในที่สุดพระรวัตท่านก็นตัดสินใจหนีบทแล้วก็เข้าป่าไป ตามที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทราบเรื่องอยู่แล้วเป็นอนุว่าปริวัดก็เข้าถึงธรรมะขององสมเด็จพระบัณฑิตแกว้วภายในบรรษาเดียวยังไม่เต็มบรรษาได้ท่านกันลุละมลุอล,ลาตผลเป็นปริสม,มิทายานมีการพิจารณาร่างกายในกายยัตตานุสติกรรมฐาน กรรมฐา,านสิข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่มีความสําคัญที่สุดถึงกับบรรดาพระรัตน์นั่งหลายพากันกล่าวว่าถ้าบคุคคลใดยังไม่มีความเข้าใจในกายยกตานุสติกรรมฐา,านยังมีความลหลงไหลเมาันอยในกายในร่างกายของตัวเองก็ดีร่างกายของบุคคลเองก็ดี ท่านผู้นี้จะเป็นพระรีเจา้าเห็นสดไม่ได้เออจะเป็นนาคามีหรอราหาันไม่ได้ถ้าจะเป็นได้ก็เพียงแค่ปรโสูดากับสกิทาคามีแล้วก็หันมามองอีกทีว่าพระรีวัดท่านมองแบบไหนในความจริงพระรีวัดท่านมองแต่เพียงผิวๆในขั้นต้นเห็นว่าคนนี้จะต้องแก่ไปทีละน้อยละน้อยะนอยะทีะ่สุดก็ฟันล้อ ผมขาวหนังตกละหลังกองเหีียวยนในนามของคนแต่ว่าเหมือนกับผีนี่เราก็มองดูให้ลึกลงไปทีเพราะเวลานี้เรารับคำสอนขององค์สมเด็จพระชิน์สีแล้วองค์สมเด็จพระบัทีบแก้วกล่าวว่าร่างกายของเราไม่เป็นแท่งทิพมันเป็นโครงข้างในสิ่งที่เราจะเห็นว่าร่างกายมันดีอยู่มีอยู่นี้เดียว นั่นก็คือผิวกระหนังกำพร้าบางจ้อยแต่ว่าเทียบส่วนกับร่างกายทั้งหมดก็รู้สึกว่าหนังกำพร้านี่ไม่ได้หนึ่งในร้อยเขาจะนนนสิ่งของทั้งหมดแต่ว่าเจ้าหนังกำพร้าที่ปรายก่าเราคิดว่ามันสวยสดงดงามติด้อยห้อยตามสิ่งกันละกันก็อาศัยติดพันในหนังกำพร้าไอ้เจ้าหนังนี่ไม่ช้่มันก็สกปรก <c oughs> ถ้าไม่เราชำระสาสางไม่อาบน้ำไม่อาบท้าชำระร่างกายปเดี๋ยวก็ทนไม่ไหวเพียงเจ็ดวันเราเองเรายังรังเกียดร่างกายแล้วก็ชาวบ้านที่ไหนใครเขาจะมารักเนื้อส่วนภายในหนังกําพร้าเข้าไปท้เลอกหนังเส้นแล้วคนยังงามระดับไหนก็ตามเลยหาความงามไม่ได้ ในเย็นนนว่าอารมณ์ใจของเรามันติดความดีติดความงามอยู่นิดเดียวที่หนังแต่หนังจริงๆก็ไม่ได้งามตามที่เราคิดองสมเด็จพระธรรมศาสตร์เมตเพลล้วงเข้าไปในหนังลอกหนังออกมาแล้วเหนือแต่เนื้อนั่งคิดดูทีแล้วว่าน่าดูหน้าชมไหมอะไรตรงไหนมันน่ารักมั่งหนังไม่มี ตอนนี้สิถ้าเราจะเป็นผู้รักผู้มั่นกันเนะี่ยเปิดแน่อยู่ไม่ได้ <c oughs> ยังก่อนบางทีอาจจะทนไหวพยายามทนถ้าจะรักก็ต้องพยายามรักแล้ตอนนี้ถ้าเลือกเอาเราทลกเนื้อไปทีคราวนี้เหลือแต่โครงกระดูกเช่นเอ็นรัดริงข้างในจากคนทั้งหลายมีตับไตไส้ปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่าหายเก่าเล่อกันรกรงุงรัง สภ้าภายในเต็มด้วยความสกรปรกเหมือนกระรงช่างกลนหรือว่ารถยนต์ที่มีความสวยภายนอกแต่ว่าพอเปิดกระปกโปรงเครื่องมาแล้วดูไม่ได้เลยลงนังไม่น่าจะดูตรงไหนแต่ความจริงวัตถุประเภทนั้นมันยังสะอายกว่าร่างกายของเราตรงเยอะนี่ในห้องเครื่องของรถยนต์ได้จะเราไปนั่งเป็นนอนไปกระทับใคองเห็นจะไม่ไหว มองไปตรงไหนมันก็สกรปรกจับตรงนั้นทีจับตรงนี้นิดจับตรงนั้นหน่อยเราก็ต้องมาล้างมือล้างมือเพราะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันติดมือมามันเป็นของสกรปรกแต่ความจริงของสกรปรกข้องเชื่องยนต์มันเป็นวัตถุมันเป็นโลหะย่างสกรปรกน้อยกว่าร่างกายภายในของเรามากดังนั้นองค์สมเด็จว่าผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าหากว่าถ้าจะปฏิบัติให้เข้าถึงที่สุดของความทุกข์จงมองดูกายให้เห็นตามความเป็นจริง <c oughs> ว่ากายของชายหรือว่ากายของหญิงเนี่ยมันสกรปรกหรือว่ามันสะอาดนึกในใจบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าค้านด้วยกําลังใจที่เต็มปฏิความโง่แต่ก็ทานงตัวว่าเป็นผู้ฉลาด มีตาดูดูให้ทั่วมีหูฟังฟังให้ดีมีสติปัญญานี้ใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์ว่าสิ่งใดสิ่งคุณสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดสกปรกสิ่งใดสะอาดใช้ปัญญาให้มันเกิดประโยชน์สมควรกับที่เราสร้างมันมาถ้าใช้ปัญญาจริงๆท่านพุทธบริษัทชายหญิง ของทุกอย่างในร่างกายถ้าระยะเปรียบเทียบกันไปก็เหมือนกับถ่ยกรถุงถ้าคนสวยก็เหมือนกับถุงผ้าแพรที่นำอุจาระและปัสวะใส่ไเต็มแต่เย็บไป้ท้งขง้างล่างและข้างบนเย็บปิดสกัดเข้าไว้ทำกำลังใจให้มีความรู้สึก ว่าโอ๋หนอร่างกายนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับไผ่ที่เขาใส่โอจาและรับไปสวะและของเน่า <c oughs> เราจะไปประคับประคองมันเพื่ออะไรได้ถุงและห่อทั้งหลายเหล่านั้นที่สีภายนอกสวยเราไม่เห็นเราไม่รู้ว่าภายในสกปรกเขามาให้เราเป็นของรางวัลแล้วก็พร้อมเต็มใจที่จะรับแต่ว่าทุกสกปรกใครบ้างแหละจะเต็มใจท,ที่จะเข้าไปจับมัน มีบ้างไหมนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเวลาที่เห็นกายในกายหรือกายของเราก็จงพิจารณากายเราตามความเป็นจริงว่ากายของเรนี้มันดีจริงมันสะอาดหรือมันสกปรกเพียงใดแต่ว่ารู้ว่าสกปรกแล้วก็จงพิจารณากายของบุคคลอื่นไว้ด้วยช่วยกันคิดตามความเป็นจริงว่าในเมื่อกายของเราสกปรก กายของเราบริสะอาดทุสกปลกกายของเราสร้างโดยอะไรกายของชาวบ้านสร้างโดยอะไรเป็นนั้นว่ากายของเราสร้างด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟและภายในเหมือนกับเครื่องจักรคนคอยสร้างเสริมปนเปื้อให้ร่างกายภายนอกสองตัวแลวธาตุสี่ที่มีในกายของเรานี้มาสะอาดทุสกบ เมื่อมันเป็นร่างกายของเราเป็นเช่นใดร่างกายของชาวบ้านก็ต้องเป็นเช่นนั้นนี่เราคิดกันแบบที่เรียกว่าคิดกันแบบวโง่สักนิดคือไม่เอาจิตไปตั้งไวในรมอื่นใดพิจารณาหาความจริงตามสภาพของร่างกายเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็เชื่อว่ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะเห็นเวลามันน้อย การสอนกันแบบนี้ไม่ใช่ยกใจของบันดาท่านพุทธบริษัทให้เห็นเป็นด้วยท่านจะเห็นหรือไม่เห็นมันอยู่ที่ปัญญาของท่านเพราะว่าของมันเห็นอยู่แล้วนีการเดียวสมเด็ระบะยเที่ยแก้วจึงกลา่าวว่าชากลายสกปรกแต่ว่ากายนีย้ยาสกปรกจริงหรือไม่จริงอขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงทั้งหมด จมพายกันนั่งคิดไม่สิ่งที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายคืออุจาระปัสสาวะสะอาดสบรกน้ำที่เราจะดื่มเลือกน้ำที่สะอาดที่สุดอาหารที่จะบริโภคเลือกอาหารที่สะอาดที่สุดรสอร่อยที่สุดดีที่สุดแต่อพอาน้ำที่ต้านร่างกายไม่ตรงการเนื้อกากอาหารที่ร่างกายไม่ตรงการขับออกมา เราเห็นว่าสะอาดและสกปรกเท่านี้พอแล้วนะน้ำลายก็เราอยู่ในปากเราอมได้กลืนได้บ้วนลงมาเมื่อไรเราก็ลองเกียดมันนั้น <c oughs> เป็นอนว่าพูดกันไว้เท่านี้ให้บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าร่างกายนี้มันสกปรกใช้กองนี้กองเดียวดีไหมเอาเสถึงนี้ผ่านเลย ในเมื่อมันสกปรกเราก็รังเกียจถ้ารังเกียจอย่างเดียวมันยังต้องเกิดได้เกิดเมื่อไรก็พบร่างกายที่สกปรกแบบนี้เป็นอันว่าเราก็จะโดนดีแบบที่โบราณท่านว่าเกลียดออจาระโอจาระมันตามในเมื่อเราเกลียดมันแล้วประกาศตนตนเป็นศัตรูกับมันแล้วก็ทำลายมันใช่สิ หมายความขึ้นเชื่อว่าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสําหรับเราอีกทํำยังไงมันถึงจะไม่มีก็จับตัวร่างกายนี้มันดีแล้วเนี่ยจับความสุขกรกขึ้นมาเป็นวัทัฐานให้มีความเบื่อหน่ายในร่างกายให้มันเบื่อจริงๆอย่าเบื่อๆอยากๆเบื่อตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่าเจ้าทรงแนะนําเบื่อเพราะอะไรหนึ่งสุขกรก นอกจากสกปร,รก็มันก็เป็นทุกข์ร่างกายไม่มีปัจจัยส่วนไหนที่จะสร้างความสุขจริงท้ไมเกิดมีส่วนเดียวคือความทุกข์เท่านั้นหาความสุขไม่ได้ครนี้จะมันนั่งทะเลาะกันไหมว่ามันทุกยังไงทําไมมันถึงได้ทุก์้าทุกตรงไหนเหตุไหนที่จะทุกต้องมาบอกหรือเปล่าความจริงไม่น่าบอก ท่านก็เห ja ็นอยู่แล้วนี่ความหิวเป็นสุขและเป็นทุกข์ปวดอุจาระเป็นสุขและเป็นทุกข์ปวดปัสสาวะเป็นสุขและเป็นทุกข์ร้อนเกินไปสุขและทุกข์หนาวเกินไปสุขและทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขและเป็นทุกข์ความกระทบกระตั้งอารมณ์ที่เราไม่พอใจมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ความแก่เป็นสุขและเป็นทุกข์ การพัดพราแจกของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความตายที่เข้ามาถึงเรามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นึกออกหรือ,อยัง <c oughs> อย่างนี้พอน,นึกออกไหมถ้านึกออกก็พิจนารณากันต่อไปถ้าไม่ออกก็ตามใจเหมือนกันไม่ออกก็ไม่ไม่สามารถที่ช่วยพูดให้ออกได้กาเรียกว่าไม่ช่วยกันแล้วช่วยไม่ไหว ถ้ายังเห็นว่ามันไม่ทุกข์ก็เกิดต่อไปถ้าเราไม่ต้องการความเกิดก็ต้องดูในมหาสติปัฏฐานสูตรทําใจตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนว่าพิขเวดูก่อนพิสุทธิ์ลายร่างกายนี้เหมือนกับโคในโคค้าที่ก็ฆ่าโค เขาเอาโขกเอาหนังไปวางไว้ทางหนึ่งเอาเนื้อไปวางไว้ทางหนึ่งเอากก็ดูไปวางไว้ทางหนึ่งตับไตไส้ปอดอออน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่เจรณาดูว่ามันสะอาดหรือสกปรกถ้ามันสกปรกอย่างนี้เราจะสนใจไปในมันเพื่ออะไรเมื่อเธอทั้งหลายเห็นกายแล้วจนสักแต่ว่าเห็นหมายความว่าเจ้าก,กายนี้มันสกปรกเหมือนกับเราดูของที่สกปรก สุน,นักเน่าอยู่ข้างทางเลือกคนตายที่นอนเน่าเหม็นครุงอยู่เราเดินผ่านไปเห็นแล้วเราสนใจรักไหมเราไม่สนใจผ่านไปเฉยๆสักตะหินก้อนนี้มีประมาณชาั้นร่างกายของเราก็มีสภาพเช่นนั้นทำใจว่าร่างกายของเราเห็นแล้วสักตะว็นร่างกายคนอื่นเห็นแล้วก็สักตะว็นไม่สนใจในร่างกาย เวลานี้จิตใจของเราต้องอาศัยร่างกายเป็นสำคัญเราก็สักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้นเรงนี้เพราะอะไรเพราะไม่มีความผูกพันในมันเรื่องใดจะไปผูกพันในสิ่งที่สุกรกเ่นนี้เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำใจของเรานี้ไม่ติดใจในร่างกายของเราด้วยไม่ติดใจในร่างกายของบุคคลอื่นด้วย นอกจากจะไม่ติดใจแล้วก็เต็มใจเต็มไได้ความสุขประอกสมมมหาความดีไม่ได้ในเมื่อความสุขประอกสมมมไม่เกิดขึ้นแล้วในการใดในการนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายกําลังใจแล้วก็เกิดความรังเกียจถ้ารังเกียจอย่างนี้เอาอย่างนี้สุนักเน่าเราอยากจะไประับประคองมันไหมร่างกายของคนที่เน่าอยากจะปรับประคองมันไหม เราไม่ต้องการชั้นใดเราเห็นร่างกายของเราร่างกายของพวกคนอื่นเหมือนกับสุนัขเน่าเรารังเกียจเดินผ่านไปแล้วไม่อยากจะกลับมาชั้นใดกําลังใจของเราก็คิดไว้ขึ้นชอว่าร่างกายชนี้จะไม่มีสําหรับเราอีกเราจะไม่ติดใจในทุกอย่างไม่ติดใจในร่างกายของเราจะไม่ติดใจในร่างในร่างกายของพวกคนอื่นแล้วก็ไม่พอใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมด เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นถ้าติดใจมันเข้าก็ปรากฏว่ามันจะให้เราเกิดใหม่เราไม่เอาอีกอารมณ์ใจเขามันได้ท่านพุทธบริษัทก็มีคติวางเฉยต่ออาการที่เพิงเกิดกับร่างกายและจิตใจถือว่าโลก,กธรรมทั้งหมดแบบเดยการไม่ก่อใจสําหรับเราคือการมีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศนินทาสัเสิญสุขมันจะมาอย่างไงก็ช่างมัน ไม่สนใจมันคืนเป็นหลงไหลฝ่ายฝันกับเหตุแปลกแปลกการมันจะเป็นบนใจจัยให้เราเกิดนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้า,จาผู้มีปัญญาประเสริฐแนะนําให้เราวางร่างกายแล้วก็วางเสียห,หมดเป็นสังขารรูป,ปิขาญานมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันขึ้นชีว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่มีความเกิดสําหรับเราอารันดาสาวกขอคองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาที่จะแนะนํากันก็หมดแล้ว ตอนนี้ไปของสาว่าพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจ้าทรงกายให้ตรงดำรงจิตให้มันจะนัง่งจะนอนจะยืนจะเดินได้ตามอัธยาศัยและพิจนารณาในการยะกาตานนปติกรมันทนัทนตามที่กล่าวันแล้วจนถึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านี